ผมเห็นแล้วก็อดที่จะสงสัยไม่ได้นะครับว่าเกมส้นตีนนี้นี่มันเป็นอย่างที่มันให้เราดูอยู่หรือเปล่านะครับ ผมยอมถอดสายชาร์จแบตของผมเนี่ย แล้วก็กดคลิกดาวน์โหลดวิดีโอเกมนี้ทันทีเลยนะครับ เรามาดูกันว่า เราจะประทับใจกับสุดยอดเกมเกมนี้หรือไม่นะครับผม โหลดนานชิบหายไอ้เหี้ย โอ้และเป็นอีกครั้งนะครับ ที่ผมสามารถดาวน์โหลดเกมโดยที่สติไม่แตกตายไปก่อนนะครับ สุดยอดไปเลย ขอบคุณอินเทอร์เน็ต สาม บี บี ด้วยนะครับ โอ้ยเย็ดแม่กำลังติดตั้งเหี้ยมันนานชิบหายสัสอ่ะ เรามาลองดูกันเลยนะครับผม ว่ามันจะเป็นแบบที่โฆษณาไว้หรือไม่นะฮะ หรือเราจะเจอโฆษณาติดอยู่เต็มหน้าจอนะครับผม เฮ้ย ก็ไม่ได้แย่นะ แล้วแล้วแล้วทำทำไมกูกระตุกอะเหี้ยอะไรเนี่ย สุดยอดไปเลยนะครับ สุดยอดไปเลย โอ้ Holy shit พระเจ้า นี่มันเป็นเกมที่พระเจ้าสร้างมาเพื่อผม นี่เป็นเกมที่พระเจ้าสร้างมาเพื่อพวกเราครับทุกคน ทุกคนเห็นไหมไอ้เหี้ย กูพลาดไปเหรียญนึง ผมมั่นใจเลยนะว่านี่เป็นเกมที่ทุกคนรอคอยมาตลอดนะครับ ทุกคนไม่ควรพลาดนะครับ ใช่ครับ สุดยอดไปเลย ผมรู้สึกสนุกมากๆเลยนะครับ แล้วทำไมกูกระตุกเนี่ย กูว่าเครื่องกูก็ไม่ได้กากนะ เหี้ยอะไรเนี่ย กระตุกเฉย <laughs> กูว่าแล้วไอ้ห่าลาก